วัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปนานะคะ นาตอนประมาณสี่โมงเย็นแต่แดด ก็ยังมีอยู่ค่ะ แดดยังร้อนอยู่เลยสี่โมงเย็นนี่อ่าบรรยากาศนาตอนที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จ อ่า ฝั่งทางนี้เขาก็จะ ไถกลบฟางไว้ค่ะไถกลบฟางเตรียมดิน ว่า อาจจะทำนาปรังก็ได้เนี่ยตรงนี้ ไถเตรียมดินเพื่อที่จะทำนาปรัง ฝั่งทางนี้ก็จะมีฟางหลงเรืออยู่ค่ะ เราจะไปนา ปัก ถุงพลาสติกไว้กลางทุ่งนาเราเก็บฟางไว้ให้เป็นปุ๋ยนะคะเนี่ย บรรยากาศยามเย็นทุ่งนายามเย็น ลมพัดเย็นเย็น แต่ก็แดดร้อนนิดนึงค่ะ ตามคลองก็ไม่มีน้ำนะคะตามคลอง มีแต่ขี้โคลนเขามาเก็บเอา ปลากันหมดแล้วปูกันหมดแล้วค่ะ ไม่มีน้ำเลยแล้งแล้วค่ะ จะรูปูเยอะแยะเลยรูปู บรรยากาศ เนี่ยเขาก็ไม่อัดฟางเพราะว่าเขาจะเอาทำเป็นปุ๋ยนะคะ นาของอุ๊ชิตับก็ไม่อัดฟางค่ะ เอาฟางไว้ทำเป็นปุ๋ย แล้วก็จะไปปักถุงพลาสติกไว้ที่กลางทุ่งนาเรา แล้วก็จะปักไว้ที่หน้าบ่อนะคะ บ่อสามสิบแปดปีจ้า เดินไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ถึงนาเลย นู่นมีตาชินจับปลาอยู่นะคะ จับปลา นู่นตาเขาจับปลา จับปลาขอนค่ะจับปลา ปลา ที่มันมีน้ำนิดๆปลามันจะหลงเหลืออยู่ ปลาหมอปลาช่อน ตัวน้อยๆนะคะ บางทีก็มีกบนะคะได้กบกัน อ่าพอดีเดินมามาเจอเขาใส่ปลาซิวนะคะเนี่ย อาจจะใส่ปลาซิว น้ำมันจะมีน้อยๆนิดๆใส่ปลาซิวให้ปลาซิวมันเข้าไป
ใส่มะละกอ
เดี๋ยวเขาก็มาเก็บ ตอนนี้มันเปิดอยู่ น่าจะมีปลาซิวนิดๆค่ะ
ให้เข้า
เห็นอยู่ใน
ตำคลุกเนียงทิ้งลืมกันเสร็จแล้วปาใส่
หรือใส่กบ
กินกลากมัน เนียงทิ้งบอกให้เฝ้ารอแบบไม่แยแส
อาจจะมีกบเข้าไปก็ได้นะคะ
ใบมะกอกใจที่ยำแย่ทุก
น้ำเหลือนิด
จากไปไม่มีใครสนใจมา
ไปต่อค่ะ
หน่อยบองเฝ้าโอกอดต่อมากอกแทนใจเอ่ยใจเนียงถึงทำกับบอกได้บอกทนุถนอมรักเนียงไม่เสื่อมคลายตั้งแต่ออกยอดดอกอยู่บนต้น
ถึงนาอุชิตับแล้วค่ะนี่ค่ะ
แต่สุดท้าย
ฟางละ
ลาจาก
นาลึกๆไม่ค่อยได้อัดฟางกันหรอกนะคะปล่อยไว้ทำปุ๋ย ปล่อยไว้ทำปุ๋ยอย่างเดียว
เนียงเอาจากต้นไป
เพราะว่ามันไกลรถเขาไม่ค่อยอยากเข้ามานะคะ
ใจ ยืนร้องไห้น้ำตาลังรินไหล เนียงมะกอกน้อย
วัวก็กินมั่งไม่กินมั่ง
อยากจะรักเจ้ากลับคืนได้ไหม บอกจะรอที่ต้นมะกอกตรงนี้ทุกวันไป รอจนเจ้าจะกลับมาดูแลหัวใจ
ไปเริ่มปักที่หน้าบ่อปลาก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำภารกิจกันก่อนค่ะ